พี่น้องเบิ่งตำปูเด็กน้อยมื้อนี้ยั่วๆ มีคนมายั่วแทนได้มื้อนี้
อันนี้ข้าวปุ้น
รับออเดอร์ได้ รับออเดอร์
รับออเดอร์ รับออเดอร์เด้อ
เบิ่ง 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 สวัสดีครับนายโอ เออ นี่สาวบุ้ง สาวบุ้ง กุ้งนาง กุ้งนาง เอา
สวัสดีสวยๆ
อร่อยบ่
สิ
อร่อยบ่กุ้งนาง เออ กุ้งนางอร่อย ลูกค้าประจำ เป็นลูกค้าประจำ อีโอ อีโอ อย่ามา อีโน่ อย่าเข้ามาใกล้ๆ ลูก เออ กินเลย กินแล้ว แม่ อีโอ กินแต่แซ่บพี่น้อง แม่ แซ่บบ่บุ้ง บุ้งแซ่บบ่บุ้ง ลูกค้าประจำนะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นก็เลยมายั่วๆ ให้มื้อนี้ เออ แต่แซ่บแต่ โอ้ น้ำลายไหล โอ้
เออ กินได้ลูก กินได้ เอา เอามาลูก เดี๋ยวยายหาไปซื้อมาให้ใหม่อีกสอง
กินได้กันได้ กูก็ไปนั่ง กูก็ไปบุก
บัว
แม่ได้หาจะไปซื้ออีก เออ กูว่าเอาไปได้กู เอาโนกระตักใส่จานโนกกัน
บ่ข้าวปุ้น บ่ข้าวปุ้นใส่ไม่ค่อยแซ่บแหม
มีสี่คนที่จะกิน
ลองดูดปูได้บุ้ง ดูดปูแน่ บุ้งดูดปูเยอะๆ นะบุ้ง มีตั้งกุแบบสุกเลยพี่น้อง มึงกุ้งไข่ ปูไข่ไข่พี่น้อง ปูไข่ไข่อยู่นะ
นี่
แบบสุกก็มี แบบสุก
แซ่บเว้ย
แซ่บบ่บุนาง แซ่บ แซ่บเพิ่นว่า แซ่บว่าเพิ่นว่า บ่ข้าวปุ้นบ่
กูบ่เคยเห็นมาก่อนเลย กูก็ตัวกระป๋องเสีย
คุณไปทิชชู่บุ้ง เอาไปทิชชู่มาดูเลย โอ้ย โน่ ทิชชู่มาได้ไหมบัว โอ้ บ่ข้าวปุ้นบ่ โอ้
เอาดู
ข้าวปุ้นอร่อยยัง
โอ้ ก็เอา นั่นก็เอา
นี่เลยแกะแม่แกะได้ให้บุ้งแกะให้ยีดมือบ่ว่าง
เอ้ยอยู่
แกะข้าวปุ้นนั้น แกะข้าวปุ้นให้น้องนะ บ่บุ้ง แกะข้าวปุ้นให้น้องนะ น้องจะเอาข้าวปุ้น การป้อนกัน แต่แซ่บอีหลีว่ะ
น้ำแข็งที่กินกับน้ำโค้ก
กินนำแหน่เด้อ เปิดให้กินนำแหน่ จักคำแหน่แล้ว อยากเด้อ โอ้
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอาข้าวปุ้นมาดิ ข้าวปุ้นเร็วๆ ไผสิเอาข้าวปุ้นเนี่ย โอ้ เอา โอ้ เอา
นั่นเดี๋ยวน้ำโค้ก
อันนี้เอา คนละขวดลูกอ่ะ เอา อันนี้กินน้ำสิ อันนี้นะ
บ่กิน พอแล้ว กินนำกุ้งนาง คำเดียวก็พอ สิพอหายอยาก
เอาของคุณเด้อ พี่มาเลยจ้ะ เอาพี่มาแล้ว ใส่ คู่ใส่หนึ่ง
หยุดเด้ หยุด หยุด บอกลูกค้าแล้ว สั่งสนใจสั่งได้เด้อค่ะ แม่กุ้งนาง เดี๋ยว
สั่งยั่วๆ แม่บุ้ง
สั่งเด้อ
เออ เอามาเพื่อจะขอบคุณ เดี๋ยวนี้ไปเยี่ยว
แกเอาแก้ววางข้างล่างสิ มันจะ
เอาแก้ว เอาแก้ววางข้างล่าง
มันจะชนล้มน่ะ
เอาบ้าง เออ
เออ นั่นแหละ เออ มัน เอา กินปะเนี่ย ที่กุ้งนางมาเถอะ ก็แซ่บแต่ว่าคนว่า
ไป
กุ้งนาง แม่อีโอ แม่อีโอ อยากแซ่บอีหลีว่ะ โลลี่ หนูเหยียบออกสิ หนูไปกินข้าวปุ้นกับพี่เขาเหรอ
ว่าตัวสิ
หนูยังไม่เห็น หนูยังเขาไม่เห็น ไม่เห็น กล่องไม่เห็น เออ
กล่องไป
เห็นแล้ว
น้องยังไม่ไปหาเบิ่งเลย
ไอ้โอ แกไปจับตาตัวเองทำไมก็แสบสิ
เอาทิชชู่มาลูกพี่
มันจับนั่นแล้วมันไปจับตาของเฮียของผมไม่เก่ง อยู่ไม่ลูกเจ้านั่นน่ะ ไปล้างกันลูก โอ้ยโอ้ ลุกขึ้นไปล้างกันลูกเร็ว ไปล้างก่อน มันจับข้าวปุ้นแล้วมันจับตาของ ล้างกันลูกเร็ว โอ้ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกระเด็น โอ้ เออ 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 เออ
เออ
อ๋อ กระเด็นลูกน้องกิน แม่กุ้งนางจะแซ่บอีหลีว่ะ เอาโอกินไหมโอ โอโน แม่ ผู้ใดที่อยู่บ่ฮู้
แม่นบ่
แม่นบ่ กินตำทะเลอยู่แหม
ขอมาก่อน เอากำลังอยู่อ่ะ อย่าบอกเงี้ย ขอมาก่อน
รำคาญหยังเบิดมื้อเหรอ เอาอยู่นำกันเบิดมื้อ สิรำคาญอิหยัง เอาบุงอ่ะ ใหญ่ไม่รู้ยังอ่ะ <laughs> แซ่บบ่กุ้งนาง แซ่บเพิ่นว่า คือแซ่บแท้เพิ่นว่า
ไม่เป็นไรเขาไม่บอกเลย
นะกินแซ่บอีหลีกุ้งนางกินแซ่บอีหลีว่ะ
ได้เลย ก่อนก่อน
โลลี่
ชอบไปลูก เออ มา มึงอย่าไปพูดเอ็ด กูเห็นเขากินกูน้ำลายแตก
เออ กูก็อยากคือกันเลย
อยากคือกัน เขาก็กินแต่แซ่บแล้วให้ กลายเอาไปเอามาแล้วกลายเป็นกูน้ำลายแตก
ดาว นี่ เออ กุ้งนางกินแซ่บอีหลี กุ้งนางกินแซ่บอีหลี เอากระปุ้นกุ้งนางอีกนะ กุ้งนางเอากระปุ้นอีกบ่ลูก
เอาอีก
เอากุ้งนาง เอาตักใส่จานเจ้าของนี่ลูก สมมุติกุ้งนางกินแซ่บๆ มึงเด้อ
เอาเลยลูก
บักโอมันประจำอยู่แล้ว บักอีโอมันประจำอยู่แล้ว อีโอมันกินปูก็เป็นเด้ออีโอ
นะ ใส่ได้บ่ลูก
เอาจานฮอง เอาจานฮอง โน่ เอาจานฮอง มึงฆ่าแต่มึงเนี่ย มันบ่เห็นกล่องแม่ กล่องนี่อีแม่
อ่ะ กินได้ลูก
มึงพี่น้อง สั่งเด้อพี่น้อง รับออเดอร์อยู่ พาหน้าเฮาก็ได้
ปลาหมึกสุกลูก ผู้ใดพากินมันดีเป็นบ้า
สุกเบิดละลูก สุกเบิดละ
สุกเบิดละ
ไอโอไปไหนล่ะ นี่
กินได้แต่มันก็เอาไปกิน
เนี่ยกินหน่อยสิ แซ่บไหม โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
หน้าตำใส่บ่พี่
ก็บ่ดูดปูสิแม่ลูก
ให้เก่งดูดปูขาวโอ้ย
เบิ่งอันผักบุ้งดูดปูเป็นกินขาไปพุ่นน่ะ เอากาบออกไปพุ่นน่ะ
กินปลาแล้วเป็นเด้อลูก
นี่แม่ปลาไข่คือสัตว์แต่ว่า
บ่มักไข่นะ บ่มักอีปูไข่นะ
ปลาบ่มักอีปูไข่นะ แซ่บบ่คุณแม่ แซ่บเนาะ
มึงอยู่ อยู่
เลยค่ะ
มันเราสดกระปุกสดกระปุกเลยเก่งนะ จะทาสดกระปุก สด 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 สดทาได้ก่อนว่า กดลงมาเนาะ มันก็เหี่ยออก
อ้าว นี่ความเป็นลูกชาย
มึงอยู่กินดองปู แม่ เปิดลำโพงให้แน่
เอาความไปแกะที่กูก็แม่ถามเลย แม่เกือบเลยลูก
ไปไอ้แก้ว เอาไปจับลูกกลม
ดีลูกมันจะได้เอาของเหรอ
มึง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  อืม สุดยอดสุดยอดเลย แม่มึงกุ้งนางกินมึง กุ้งนางเห็นแสบเหลือโอ้น้ำลายเลย
มีกาว่าเบียดพี่ก็เดียว
เออแล้วมึงเออมึง พี่อีทภายในออกมาเป็นออเดอร์บ่ทิพนี่ หน้าลิ้นนี่ สร้างต่ำแน่เอาหยังลิ้นเอาหยัง ไปซ้ำนี่ก็พี่น้องเดี๋ยวลูกค้าสั่งออเดอร์มาเดี๋ยวมึงออเดอร์ค่ะกับมันสิบ่ทัน ออเดอร์พาหน้าเฮา
กำลังเสียบเดี๋ยว
เออกำลังเสียแล้วซ้ำนี่ก่อน
กูเลยขาตั้งเสียบกับกูนี่
มึงมึงมึงกูนั่งกิน บู๊ยโอ้น้ำลายเหียน้ำลายเหีย บักมัดเลยบ่ได้กินซ้ำบักกัด
มันก็เอาหัว โลกมานอนเนี่ย มันบ่น่า กูนุ่นกูปวดมัน
ดีมึงแม่นี่มึงนี่ดีเด็กกูวัดนี่
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งออเดอร์ข้าวก่อน